ถ้าชีวิตของคุณตอนเนี้ยดีอยู่แล้วไม่ต้องทำก็ได้นะ แต่ถ้าคุณยังต้องการอะไรบางอย่างอย่างเรื่องสุขภาพที่ดีขึ้น การงานที่มั่นคง ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น หรือเรื่องใด ๆ ก็ตามในชีวิตที่คุณยังมีความปรารถนายังมีความต้องการอยู่ why not ไม่มีอะไรจะเสียที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ หมอเฟิร์นกล้า confirm กับคุณตรงนี้เลยว่าถ้าหมอเฟิร์นไม่เคยฝึกสมาธิมาก่อน เราอาจจะยังไม่ได้เจอกัน แล้วในวันนี้หมอเฟิร์นอาจจะไม่ใช่คนแบบนี้ ไม่ใช่คนที่หน้าเด็กสุขภาพดี หน้าใสแบบนี้ เพราะจริงๆ แล้วการฝึกสมาธิเราไม่ได้ฝึกเพื่อให้ตัวเองเก่งสมาธิ แต่เราฝึกสมาธิเพื่อเก่งเรื่องชีวิตทุกด้านไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ การงานการเงินความสัมพันธ์ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจการทำสมาธิแบบวิทยาศาสตร์เหมือนที่หมอเฟิร์นทำอยู่ประจำ เป็นการฝึกสมาธิจากนักวิทยาศาสตร์ทางจิตระดับโลกอย่างโฮเซซิลวา เนื้อหาในนั้นมี 10 กว่า EP ซึ่งคุณจะได้โบนัสทั้งคลื่นเสียง ดนตรีคลาสสิก ได้เคล็ดลับการมีหน้าเด็ก เคล็ดลับการชะลอวัยอายุยืน แล้วก็เทคนิคการสั่งสมองโดยวิธีการ affirmation จากประโยคที่ได้รับการพิสูจน์ ทดสอบทดลองของดรโจเซฟเมอร์ฟี่จากหนังสือเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกที่ขายดีระดับโลก ซึ่งวันนี้หมอเฟิร์นรวบรวมมาให้คุณอยู่ในหนังสือเสียงสมาธิเปลี่ยนชีวิตที่เราใช้เวลาฝึกอยู่ด้วยกันกว่า 40 วัน เพื่อที่จะให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองในทุกๆด้านได้จริง ๆ แล้วเป็นการทำสมาธิที่ไม่ได้ใช้เวลาเป็นชั่วโมง ฝึกต่อวันไม่เกิน 20 นาที แล้วหลังจากนั้นฝึกเพียงวันละ 5-15 นาที สมาธิเป็นของกลาง ไม่ว่าใครก็สามารถฝึกได้ และคนสำเร็จระดับโลกแทบทุกคนทำสมาธิทุกวัน วันนี้ถ้าคุณอยากให้หมอเฟิร์นสอนทำสมาธิยังได้ราคาพิเศษอยู่ ปกติหนังสือเสียงชุดนี้ 9,900 บาท แต่ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ราคาพิเศษ 4,444 บาท เฉพาะ 5 คนแรกเท่านั้น ลงทะเบียนเรียนให้พิมพ์คำว่าสมาธิได้เลย ขออวยพรให้คุณหน้าเด็กสุขภาพดีอ่อนเยาว์มีความสุขในชีวิตทุกๆวัน รักทุกคนค่ะ